โอ้โห เปิดตัวมาเท่ขนาดนี้เลยเหรอ นี่มันเทพเจ้าแห่งน้ำโปเซดอนหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะ นี่ไม่ใช่นะครับ โอ้โห ถ้าโปเซดอนอันนี้ก็มันเจ้าสมุทรแล้วแหละ ผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยก็อยากจะมีสัตว์เลี้ยงน่ารักน่ารัก ไม่ว่าจะเป็นหมาหรือแมว หรือแม้กระทั่งโปเกมอน ถ้ามีจริงเนี่ยบอกเลยว่าอยากจะออกไปจับกันเลยใช่ไหม ผมจึงจัด 6 อันดับเกมโปเกมอนที่เหล่าเทรนเนอร์เนี่ยใฝ่ฝันที่อยากจะเป็น ตอนนี้ช่อง Frame Play ได้มีการเปิดรับสมัคร member แล้ว เริ่มตั้งแต่ 35 บาทจนถึง 300 บาท สามารถคลิกลิงก์ด้านล่างเพื่อสมัครได้เลยนะครับ Aloha ขอต้อนรับเข้าสู่เกาะเมเลเมเล่และผมจะมาเปิดถุงโชคดี ผมได้กินอะไรบางอย่างแล้ว นี่มันแทงเกลือ โอ้ยได้พึ่งมานี่นะ โอ้โหขอตัวอะไรที่มันแบบว่าโหดๆเหี้ยมๆนิดนึงและตัวต่อไป โอ้โห S ผมมาเปิดมาเป็น 10 รอบแล้วกว่าจะได้ S เนี่ย โคตรซึ้งเลยอะเปิดเกมมาเนี่ยเราก็จะถือครองโปเกมอนที่เป็นเหล่าเทพ และโปเกมอนที่ถูกวิวัฒนาการมาแล้ว แต่ละตัวเนี่ยจะมี skill ทั้งหมด 3 skill ด้วยกันนะ skill แรกเนี่ยเป็น skill ธรรมดา skill ที่2เนี่ยเป็น skill การโจมตีพิเศษ อย่างเช่นอาจจะเป็นโจมตีหมู่หรือโจมตีแบบว่าด้านหลัง ส่วน skill ultimate เนี่ยจะเป็น skill ที่ 3 นะ ซึ่งมันต้องสะสมเกจให้เต็มก่อนมันถึงจะปลดปล่อยได้ โอ้โห เป็นไงครับ เอนเต้เรา โอ้ว้าว โอ้ยปล่อยพลังไฟ ยังไม่หมดเท่านี้นะครับ เขายังจะมีการโชว์ skill อีก ไม่ว่าจะเป็นเอนเต้ไลโคซุยคุงเรียกว่าจัดไปกันเลยทีเดียวโอ้โหเป็นไง เจอไลโคตบสายฟ้าฟาด บ้าโอ้โห นี่มันเกมดราก้อนบอลเลยวะเนี่ย โอ้โห เอฟเฟกต์กันแบบว่าเรียกว่าจัดเต็มจริงนะ นี่มาเลยครับ นี่แบบ title เลย เทพเจ้าโปเซดอร์โอ้โห คลื่นน้ำเพชฌฆาตว้าวโอ้โหเป็นไงโคตรเท่เลยอ่ะคือเห็นเอฟเฟกต์แบบนี้แล้วก็อยากจะเล่นเลยใช่ไหมเอ้ยเหมือนผมแหละพอเห็นครั้งแรกก็รู้สึกว่าโอ้โหมันเป็นเกมโปเกมอนที่ดีมากๆเลยนะอันนี้เป็นภาคใหม่ล่าสุดด้วยบนเกาะที่พระเอกไปในการ์ตูนซีรีส์ Sun and Moon เลยก็คือไปเกาะเมเลเมเล่นะ Aloha อะไรเลยและในภาคนี้เนี่ยเรายังได้สวมบทบาทเป็นซาโตชิด้วยโอ้โหดีจัดๆเลยตัวเกมจะเป็นแนว RPG Turn Based ซึ่งเขาจะมีเหรียญโปเกมอนที่เป็นกลมๆวัดว่าเอ๊ะตอนนี้เนี่ยถึงตา turn ใครละซึ่งความเร็วของโปเกมอนเนี่ยมีผลมากๆเลยนะอย่างตัวไคริวเนี่ยมีความเร็วในการโจมตีที่รวดเร็วใช่ไหมแต่ว่ามันก็อาจจะโจมตีเบากว่าสายที่เป็นสาย damage แบบโหดๆซึ่งอาจจะช้ากว่าแต่โจมตีได้หนักหน่วงกว่ามันก็ขึ้นอยู่กับว่าแต่ละสายเนี่ยมันมีความโดดเด่นด้านไหนนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูว่ามันมีตารางให้ดูยังไงนะแต่ตอนนี้เนี่ยเราต้องมาเพลิดเพลินกับ skill สุดอลังการกันก่อนนะนี่เปิดปล่อยพลังตัวสุดท้ายแล้วทีนี้แหละ บีมโอ้โห ดูดิแม่งปล่อยอย่างกับแบบดราก้อนบอลแล้วเราก็จะเหลือแค่เกโคกะตัวเดียวนะเพราะตอนนี้เทพซัดกันจนตายกันไปหมดละ แล้วก็สามารถพัฒนาอัปเกรดโปเกมอนทุกตัวได้ที่สามารถอัปเกรดหรือพัฒนาโปเกมอนนั่นเองตอนนี้ก็เหลือเกโคกะตัวเดียวแล้วเดี๋ยวจะเป็นตัวปิด เฮ้ย กระสุนวงจักรสังหารฟ้าบโอ้โหเป็นไงกระสุนวงจักรเหมือนไหมเดี๋ยวโยนดูดิเหมือน เรียบร้อยครับตอนนี้ก็สามารถจัดการไปได้แล้วเหลือตัวเดียวเป็นศึกตัดสินแล้วครั้งสุดท้ายและนี่คือศึกตัดสินของร่างเมกาเฮ้ยวัดกันเลยครับว่าใครจะเจ๋งกว่ากันเฮ้ย พอเข้าเกมเนี่ยก็จะมี2ตัวละครให้เราเลือกนะครับเป็นเพศชายกับเพศหญิงเท่านั้นเองจะไม่มีตัวละครอื่นๆหรืออะไรให้ตกแต่งนะมันก็เหมือนกับว่าเล่นเป็นซีรีส์หลักเลยซึ่งก็จะมีโปเกมอนที่แตกต่างหลากหลายแล้วแต่ว่าเราจะเปิดกาชาได้ยังไงบ้างถ้าเกลือก็เกลือนะแต่ถ้าดีไปก็ดีแต่ว่าโปเกมอนเริ่มต้นเนี่ยเราสามารถที่จะพัฒนาหรือว่า EVO เขาได้นะครับแล้วเราก็จะมีตัวละครอย่างปิกาจูเนี่ยที่เป็นตัวละครหลักเดี๋ยวจะมาดูกันว่า skill ของปิกาจูเนี่ยจะโหดเหี้ยมขนาดไหนเปิด ulti ฟ้าบเคลื่อนที่ความเร็วแสงพร้อม Iron Tail ฟ้าบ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 ฟืม และตามด้วยไฟฟ้าช็อตแสนโวลต์ โอ้โหเป็นไง skill แบบ ปิกาจูของเราหลงรักเลยสิแถมกราฟิกเกมนี้เนี่ยยังสวยละมุนจริงๆผมอยากจะให้เกมนี้มันสามารถจับโปเกมอนได้นะมันจะแหลมมากๆเลยแต่ว่ามันเป็นแนว turn-based แบบนี้ตะลุยด่านซึ่งมันก็เลยอาจจะทำให้ไม่สามารถทำได้นะเอาเป็นว่าถ้าเกิดใครที่ชื่นชอบเกมโปเกมอนเกมนี้เนี่ยก็ดาวน์โหลดไปได้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับ Aloha กดไลค์กดแชร์กันเยอะๆคอมเมนต์กันด้วยนะ เปิดมาเนี่ยเราเลือกตัวละครก่อนเลยแต่เปลี่ยนได้แค่ชายหญิงแล้วก็สีหมวกเท่านั้นเองนะ แล้วมันจะเปลี่ยนทำไมเนาะรูปแบบของเกมนี้เนี่ยจะเป็นแนว Action RPG แบบเดินตะลุยด่านซึ่งเขาก็จะมีโปเกมอนต่างๆให้เราเนี่ยสามารถบังคับแล้วก็เดินปล่อย skill เพื่อทำ combo รัวสุดมันเวลาเราเจอบอสเนี่ยเราจะต้อง combo ให้แบบว่าต่อเนื่องนะเพราะว่าบอสเนี่ยบางตัวมันเก่งมากๆเลยหลังจากนั้นผมก็เดินไปชมวิวในเมืองและแวะไปที่บ้านเพื่อไปเอาของพอเสร็จกิจแล้วก็กลับมาดูโปเกมอนกันดีกว่าว่ามีโปเกมอนอะไรบ้างในเกมนี้ต้องบอกเลยว่าโปเกมอนแต่ละตัวเนี่ยสุดยอดมากเลยนะไม่ว่าจะเป็นมิวทูเกโคกะ หรือว่าจะเป็นเทพตัวอื่นที่เรียกว่าจัดเต็มกันเลยทีเดียวเห็นแล้วก็อยากจะเปย์เงินมาเล่นกันเลยทีเดียวแต่ว่าอย่านะครับเพราะว่าถ้าเปย์มาเล่นเยอะกว่านี้ก็คงจะต้องกินมาม่าไปทั้งเดือนแน่นอนเอาเป็นว่าสำหรับเกมนี้นะครับถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะเข้าไปไฟไปฟาดกันแบบสนุกๆแล้วก็ไม่ควรพลาดกันเลยนะครับ กับเกมโปเกมอนอะไรไม่รู้ เพราะว่าชื่อเป็นภาษาจีน คือโปเกมอนเยอะมากเลยนะ แต่ปัญหาอย่างเดียวคือเราจะต้องเติมเงินซื้อนั่นเองเลยระดับสูงนี่มันก็อาจจะต้องสุ่มยากนิดนึงนะครับ แต่ว่าใครที่อยากได้โปเกมอนเจ๋งๆแบบนี้เนี่ยก็ต้องเล่นไปเรื่อยๆ มันก็จะปลดล็อกเองนะ อาจจะต้องใช้เวลาหน่อย แต่รับรองว่าได้เล่นโปเกมอนที่เราต้องการอย่างแน่นอนนะครับ เฮ้ยยังง่วงนอนอยู่เลยเนี่ย อันนี้ง่วงนอนจริงหรือเปล่าเนี่ย <laughs> วันนี้เราจะต้องไปสู้กับเราโปเกมอนในตำนานนะครับ ซึ่งเราก็จะมีโปเกมอนที่เป็นอีโวแบบ ขั้นสูงสุดแม้กระทั่งร่างเมกาด้วยนะ เกมนี้นี่คือเรียกว่ามีครบทุกแบบในการวิวัฒนาการเลย ก็เป็นอีกเกมโปเกมอนหนึ่งนะที่น่าเล่นมากๆ แล้วก็ภาพสวยด้วย และรูปแบบตัวเกมจะเป็นแนวแบบ MMORPG นั่นเอง ซึ่งเกมโปเกมอนที่ผมนำมาเนี่ย มันก็จะมีความหลากหลายของสไตล์นะ หลังจากภารกิจเสร็จสิ้นเราก็เข้ามาหาด็อกเตอร์เพื่อรับภารกิจต่อไป ซึ่งแต่ละภารกิจเนี่ยมันก็จะมีความยากขึ้นเรื่อยๆครับ แต่ว่าช่วงแรกก็จะมีคนสอนเราอยู่นะ และยังไม่หมดเท่านี้นะ เรายังมีการแข่งนะครับ เป็น leader เป็น master นั่นเอง ใครอยากเป็นโปเกมอน master เนี่ยต้องจัดเกมนี้เลยนะ คุณผู้ชมครับ พร้อมที่จะเป็นโปเกมอน master กันหรือยังครับ พร้อมแล้วก็ไปตะลุยที่ยิมกันได้เลยนะ แต่ว่าต้องเตรียมโปเกมอนเทพๆไว้ก่อนนะ ไม่งั้นแพ้แน่นอนนะครับ ระหว่างผู้ชายผู้หญิงคุณผู้ชมเลือกคนไหนครับ ไหนลองคอมเมนต์กันหน่อยสิ ผมก็เลือกซาโตชินะ ตามแบบฉบับของเกม แต่ว่ารูปโปรไฟล์นะ เป็นรูปผู้หญิงก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไม <laughs> แต่เกมตัวนี้เนี่ยมันจะถอดแบบนะครับจากโปเกมอนเวอร์ชันคลาสสิกกันเลยทีเดียว เป็นรูปแบบ Turn Based ซึ่งมันก็จะมี skill ให้กดทั้งหมด 3 แบบด้วยกันนะ แล้วก็เข้าฉากแบบ Turn Based เลยนะ เสียงเพลงนี่มันช่างคุ้นเคยจริงๆเลยนะครับเนี่ย โอ้โห แล้วก็เกมตัวนี้เนี่ยมันยังมีทีเด็ดอีกอย่างหนึ่งครับ นั่นก็คือความคลาสสิกของมันนั่นเอง คือเวลาเราเดินเข้าป่าใช่ไหม เราสามารถจับโปเกมอนแบบคลาสสิกได้ แบบว่าเดินเข้าไปใช่ป่ะ พอโจมตีหน่อยปุ๊บ แล้วเราก็โยน Master Ball ไปจับ เนี่ย เราอยู่ในป่าไหม ถ้าเราเดินไปป่าปุ๊บ เราก็เจอโปเกมอนนะ นั่นมันแก๊งล็อกเก็ตนี่นะ มาทำอะไรนี่ ไม่ทันแล้วล่ะซาโตชิ ตอนนี้พวกเราได้ปลดปล่อยมิวทูแบล็กมาแล้ว แกตายแน่นอน อ๋อ ไม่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 นะ คือต้องเข้าใจนะครับว่ามิวทูถ้าร่างมืดเมื่อไหร่เนี่ยมันจะไม่มีจิตใต้สำนึกที่เป็นฝ่ายดีเลยนะ มันก็จะเป็นแบบว่าตัวร้ายที่แบบโกงมากๆ คือปกติมันก็โกงอยู่แล้วนะ คือพลังของมันเนี่ยก็น่าจะจินตนาการได้นะครับ เป็นพลังจิตขั้นสูงสุด เรียกว่าปลดปล่อยพลังทีเดียวนี่ ตายแน่นอน คือศึกแบบนี้เนี่ยมันต้องเจอโปเกมอนระดับเดียวกันนะ นี่ไงหมูมาแล้ว ซาโตชิรอดไป แม่งก็เละเลย ก็เป็นภาคใหม่ล่าสุดเหมือนกันนะ สำหรับการเล่นเนี่ยจะเป็นแนวแบบ Action RPG Turn Based ตามแบบฉบับของเกมโปเกมอนเลย เราก็จะเห็นนะครับว่าเราสามารถใช้ตัวโปเกมอนเสริมได้ด้วยนะ โดยการติดตั้งโปเกมอนเพิ่มเติมที่ตัวโปเกมอนนั้นเหมือน combo อ่ะโอ้โหเมื่อกี้เห็นเทพไหมครับ และนี่คือ skill ของปิกาจูและป๊อปโป หลังจากที่เราชนะแล้วเราก็จะเข้าสู่หน้าจอหลัก ซึ่งเราก็สามารถที่จะมาเปิดของต่างๆได้ หรือว่าจะมาสุ่มกาชา แต่ว่าเราจะมาดูตัวละครก่อนว่ามีตัวโปเกมอนอะไรบ้างนะ ranking ของโปเกมอนเนี่ยมันก็จะมีแบ่งตั้งแต่ M นะครับลงไป C เลย อย่างเกโคกะตัวนี้เนี่ยผมก็ชอบนะเป็นระดับ A แต่ว่าเปิดเนี่ยโอ้โหยากแน่นอน โอ้โห คิดดูว่าจะสุ่มได้ระดับ S เนี่ยมันโคตรยากเลยนะแบบโอ้โหมันจะแบบสุ่ม เปอร์เซ็นต์นี่อาจจะน้อยมากๆเลย แต่ถ้าได้ขึ้นมาก็โคตรคุ้มเลยนะบอกให้ โอ้โหแล้วแต่ละตัวอยากได้อะ skill แม่งก็ดูแล้วอลังจัดเต็มจริงๆ น่าเล่น และคุณผู้ชมล่ะครับ ชอบโปเกมอนตัวไหนกันบ้าง ก็คอมเมนต์กันหน่อยนะ เกมสุดท้ายเนี่ยเป็นเกมโปเกมอนที่ผสมผสานความคลาสสิกกับความทันสมัยนะ เอามารวมด้วยกัน ก็เราจะเห็นนะครับภาพเป็นแบบพิกเซลใช่ไหมไอตัวละครที่เวลาเราดูการพัฒนานะ แต่ว่าพอโยนออกมาเนี่ยมันก็จะเป็นตัวละครแบบ 3 มิติ หรือกราฟิกเป็นแบบ 3 มิตินั่นเอง ซึ่งโปเกมอนเนี่ยเขาก็จะมี skill ทั้งหมด 4 skill ด้วยกัน ซึ่งจะมี skill หลักนะครับ แล้วก็ skill รองแล้วก็ ultimate ที่เป็น skill แบบปล่อยท่าใหญ่ รูปแบบของตัวเกมเนี่ยจะเป็นแนว MMORPG อาจจะมีช่วงจังหวะ lag บ้าง ก็จะขึ้นอยู่กับอินเทอร์เน็ตนะ แล้วก็เซิร์ฟเวอร์ตอนนั้นด้วยว่าคนเล่นเยอะแค่ไหนนะครับสำหรับเกมนี้ใครสนใจอยากจะเป็นโปเกมอนเทรนเนอร์ก็ไปดาวน์โหลดกันได้เลยนะครับ ลิงก์อยู่ด้านล่างเลย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กันด้วยนะครับ กดกระดิ่งด้วยนะ อย่าลืมกด Subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆ ที่จะอัปเดตทุกวันสำหรับใครที่อยากรับชมคลิปอื่นๆ สามารถคลิกด้านล่างได้เลยนะครับ